ต่อไปก็เป็นข้อที่ 27 นะครับ ผ่านมาแล้ว 7 ข้อสำหรับ part นี้นะครับ Error Identification ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยยากมาก เรามาต่อกันเลย มาแปลจุดกันก่อน Any company company แปลว่าบริษัท จดตามพี่เร็วๆนะ พี่อาจจะไปเร็วนิดนึงข้อนี้ Any company หรือว่าบริษัท want ต้องการ ที่จะ establish สอนศัพท์นิดนึง establish มีความหมายเหมือนกับ set up set แล้วก็ up นะ แต่ว่าไม่เหมือนนะกับ set up set up นี่คือติดตั้งแบบติดตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ set up กับ establish นี่หมายความว่าก่อตั้ง ริเริ่มก่อตั้ง เริ่มอะไรสักอย่างใหม่เนี่ย ใช้ establish หรือ set up ต้องการที่จะก่อตั้ง เห็นไหม a new branch office new ใหม่ใช่ไหม branch แปลว่าอะไร สาขา ถ้าเราลองไปดูธนาคารอย่างเงี้ย ธนาคารกรุงศรีอย่างเงี้ย สมมตินะ สมมติไม่ได้โฆษณา ธนาคารกรุงศรีสาขา ประตูน้ำอ่ะ เขาจะเขียนข้างๆเลยว่า ประตูน้ำ branch หรือ branch ก็ได้ เป็นสาขาย่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นออฟฟิศสาขาย่อย สำนักงานสาขาย่อย หรือ a new headquarter headquarter แปลว่าอะไร head ก็คือหัวใช่ไหม quarter คือส่วน headquarter เนี่ยก็เหมือนกับว่า จะเป็นสาขาหนึ่งเนี่ย แต่มันจะสำคัญกว่า ก็ลองคิดลองนึกภาพตามนะครับว่าเป็นต้นไม้ใช่ไหม เป็นต้นไม้ แต่กิ่งก้านสาขา สาขาก็อ่ะปลายอ่ะ headquarter นี่ก็ประมาณกลางๆหน่อยอ่ะแก่นนิดนึง แต่พี่ก็อาจจะไม่มั่นใจว่ามันอาจจะเป็นแบบจุดใหญ่เลย อาจจะเป็นจุดใหญ่หมายถึงว่าสำนักงานใหญ่เลย หรือว่าจะแตกมาหน่อยสำนักงานภูมิภาคเนี่ยก็เรียกว่า headquarter ก็ได้ พูดง่ายๆคือ headquarter เนี่ยก็อาจจะแปลความได้ว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของประเทศ หรือว่าเป็นแบบสำนักงานใหญ่ในเชิงแบบภูมิภาคสาขาใหญ่อย่างหนึ่ง แล้วก็จะมี branch เนี่ย เป็นสาขาย่อยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแปลกันต่อ must be considering the suitability จะต้องพิจารณา consider แปลว่าอะไร consider แปลว่าพิจารณา จะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม suitability ความเหมาะสมนะ Suit แปลว่าเหมาะสม พอดี แต่มาเติม ability เนี่ย กลายเป็น suitability นะ แปลว่าความเหมาะสม ability แปลว่าความสามารถนะ อ่ะ รวมกันแปลว่าความเหมาะสมของอะไร of นี่ของ the location location แปลว่าตำแหน่ง carefully รอบคอบ โอเค มา เราแปลโจทย์เสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะผิดตรงไหน มาทวนกันอีกหน่อยนะ มาทวนกันอีกนิดนึงนะ บริษัทต่างๆเนี่ย ที่ต้องการที่จะก่อตั้งสาขาใหม่ หรือว่าสำนักงานใหม่เนี่ย จะต้องพิจารณาความเหมาะสมของตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยอย่างรอบคอบ มาดูกันว่ามันผิดตรงไหนกันเนี่ย A B C D น้องคิดว่ามันจะผิดตรงไหนบ้างครับ ให้เวลาคิด 20 วิแล้วกัน เรามาดูข้อดีกันก่อนมา ถูกแล้ว of the location now ถูกแล้ว adjective โทษโทษขออภัยตำแหน่งเนี่ยบอกตำแหน่ง adjective carefully adverb ถูกแล้วครับ location carefully คิดอย่างรอบคอบไง คิดแบบรอบคอบ โอเค ถูก C เนี่ยแม่งๆไหม must be considering เนี่ย แปลกๆไหม ปกติเนี่ย must เนี่ยนะ จะต้อง must เนี่ยบวกอะไร ปกติบวก verb 1ใช่ไหมครับ I must eat it อะไรอย่างเงี้ย must eat must drink อะไรก็ว่าไป ต้องบวก verb 1แต่ว่าถ้าเกิดจะให้คิดเป็นแบบ passive voice เนี่ย อันนี้คือ active นะ active คิดแบบ passive ต้องเป็น must be verb ช่อง 3 อย่าลืม passive ทุกครั้ง verb ต้องเป็นช่อง 3 เท่านั้น แล้วถ้าเกิด must เป็นอย่างนี้เนี่ย จะให้เป็น passive ต้องเติม be เพื่อให้รู้ว่ามันถูกนะครับ เรามาดูว่าผิดตรงไหนมา Must be considering ถ้าเกิดมันจะถูกคิดเนี่ยก็แปลกๆ passive ก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าเกิดจะแก้ให้เป็น passive เนี่ยต้องกลายเป็น must be considered แต่ถึงแก้อย่างนั้นเนี่ยก็ผิดอยู่ดี เพราะอะไร ตอนนี้รู้นะ C ผิดนะ C ผิดนะ มาดูแต่อันกันว่ามีอะไรบ้าง มา อันนี้ถูกฟอร์มนะ The suitability เนี่ย must be considered ถูกไง passive อันนี้โอเค อันนี้ผิดอยู่แล้ว มาเป็น verb หนึ่งเนี่ยผิดนะ suitably ไม่มี อันนี้อะไร งง ไม่รู้จักนะ ผิด เหลือแค่สองอัน must consider the suitability กับ the suitability must be considered อย่างที่พี่บอกครับ มี active ที่ถูก กับมี passive ที่ถูก น้องจะเลือกอะไร ก็ต้องเลือก active ที่ถูก must consider ง่ายๆเลยน้อง อย่าคิดมาก ภาษาอังกฤษนะน้อง อย่าคิดลึก คิดง่ายๆ ใช้ sense ไปก็ได้ อย่างที่พี่บอกอะบางที sense แรกแบบแรกเออมันน่าจะใช่ว่ะ มันคุ้นๆอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดน้องอ่านหนังสือเยอะๆนะ ถ้าเกิดน้องฟังเพลงเยอะๆ หรือว่าดูหนังที่มีสคริปต์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะซับไตเติลอะซับไตเติลแล้วดูบ่อยๆน้องพูดตามอะไรเงี้ย น้องก็พอจะแบบเออมันชินลิ้นอะมันชินหูอะไรเงี้ย พอน้องเห็นเนี่ยมันก็แบบเออ มันคุ้นๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดน้องทำอย่างเยอะๆอะบางที sense มันจะใช้ได้จริงๆนะ แบบแรกมันเออมันใช่อะ แต่อันนี้มันก็ง่ายๆอะ must บวก verb หนึ่ง must consider ก็คือว่าบริษัทเนี่ย ให้พิจารณาความเหมาะสมของตำแหน่ง suitability นี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ถูกแล้ว ตอบข้อ D ข้อนี้ตอบอะไร ฝน C2 นะครับ